สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไอเดีย DIY ทำเองได้ง่ายๆค่ะ วันนี้เราจะมาสอนทำของหวานกัน ที่เราจะทำวันนี้ก็คือไอศครีมรับหน้าร้อนนะคะ เห็นสีแบบนี้ก็คือไอศครีมผสมกับครีมมะม่วงนั่นเองค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าเราทำอย่างไรนั้นก็ หนึ่ง สอง สาม มารับชมกันได้เลยค่ะ สิ่งที่เราต้องมีนะคะ อย่างแรกก็คือชีสสด ตัวนี้ใช้ขนาด สองร้อยห้าสิบ กรัม ชีสมาคาสโปนี่ค่ะ มีวิปครีม สองร้อยห้าสิบ กรัม ช็อกโกแลตนิดหน่อยนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือมะม่วงของเราเป็นแบบแช่แข็งนะอันนี้ มีแป้ง ห้าสิบ กรัม และน้ำมะนาวอีกนิดหน่อยค่ะ ขั้นแรกตีวิปครีมก่อนแล้วเอาไปพักไว้ในตู้เย็นนะ ต่อมาเริ่มที่ชีสสด ชีสมาคาสโปนี่ และแป้ง ตามด้วยน้ำมะนาวอีกนิดหน่อยค่ะ จากนั้นเทวิปครีมลงไป พอคนเข้ากันแล้วก็นำไปพักไว้ในตู้เย็นค่ะ ต่อไปเราจะปั่นมะม่วงให้ละเอียดเลย พอได้แล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะตักตัวไอศครีมลงถ้วยก่อน ตามด้วยมะม่วงค่ะ โรยด้วยช็อกโกแลตตกแต่งด้านหน้าให้สวยงามค่ะ จริงๆแล้วเรื่องการตกแต่งเนี่ยใครจะใช้เป็นแบบอื่นก็ได้นะ จะเป็นมัชเมลโล่หรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่เราชอบเลยค่ะ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับไอเดีย DIY วันนี้ เป็นยังไงบ้างคะ เพื่อนๆชอบไอเดียวันนี้กันหรือเปล่าเอ่ย ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปวิดีโอต่อไปของเราด้วยนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย